สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ รวมทั้งสี่นอยเนาะพี่ๆจากตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานเนาะของวันที่ สิบแปด นะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าขอแค่คนไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะสำหรับในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจออก เจ็ดหกหนึ่ง นะคะ ล่าง หนึ่งแปด ตารางตัวเด่นนะคะ เจ็ดมา หกมา หนึ่งมา ตารางมา สาม ตัวนะคะ ส่วนล่าง หนึ่งแปด แอดหลุดไป ในรอบพิเศษ สี่เจ็ดสี่ นะคะ ล่าง ศูนย์สอง อ่า เจ็ดสี่ มาตัวที่แอด อ่า จับคู่ให้นะคะ แล้วก็ตารางตัวเด่น ส่วนล่าง ศูนย์สอง แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกติ เก้าเก้าศูนย์ ล่าง แปดห้า อันนี้แอดหลุดไปนะคะ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี เจ็ดแปดหก นะคะ ล่าง เจ็ดห้า เจ็ดห้า ไปเข้าตารางนะคะ เด่นที่ห้ามา อ่ะ ตัวที่แอดจับคู่วันนี้มาแค่คู่เดียวเนาะ นอกนั้นตารางเข้าตารางนะคะ อ่ะ ตามต่อกันของวันที่ สิบเก้า นะคะ แอดอาจจะไปไวหน่อยเนาะ อ่ะ วันนี้ลงให้ช้ามากๆเลย มัวแต่ เก็บของเตรียมตัวกลับกรุงเทพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดินทางเย็นนี้นะคะ ตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นของเรา ตารางตัวเด่นของเราแอดให้ไปที่แปดนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หรือหกเนาะ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ สำหรับตัวเด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่แปด แล้วก็สี่นะคะ เด่นไปที่แปดแล้วก็สี่มาดูกันว่าตัวที่แอดจับคู่จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เด่นที่แปดแอดให้ไปที่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ เด่นที่ แอดให้เด่นไปที่แปดแล้วก็สองพี่น้องดู แอดไปใส่สี่เด้ออันนี้ เด่นไปที่แปดแล้วก็สองนะคะ สองนะคะจะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก นะคะ อ่า ชุดกัน ชุดกันให้ไปที่สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง สองสาม แล้วก็เก้าศูนย์ นะคะ อ่ะ สำหรับตัวที่แอดเน้นทีนี้ แล้วก็มีสายเบิ้ลนะคะ สำหรับสายเบิ้ลในวันนี้มีมาเพิ่มก็คือ สามสาม นะคะ อ่า เด่นที่แปดกับเด่นที่สอง เด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดสอง นะคะ แปดสี่ ส่วนเด่นที่สองแอดเน้นไปที่สองห้า แล้วก็สองหก นะคะ อ่า ชุดกันเน้นไปที่สี่เก้า แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้เนาะ หากใครชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ และก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ